ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
ดูอะไรอ่ะ
นี่ไงพี่
ดูอะไรตุ๊กกี้
ซิกเหรอ เฮ้ย
ดูอีกก็
เฮ้ย
เนี่ยจูบตลอดเลยนะ
โอ้โห
จูบจนเขาถามแล้วเป็นอะไรกันเปล่า เป็นจริงๆเปล่า
แสดงอะไร
เป็นตลกเลยต้องตลกคู่
ให้มันอินกับบทไป
นั่นอีกแล้ว
อ้าวอีกแล้ว
ไม่มีอะไรการแสดง
แสดงบ่อยนะ
ตีบทแตกเลยแหละ
หาคู่ไหนในโลกนี้ไม่มี
ผมว่าเขารู้สึกกันจริงๆอ่ะ
บ้าพูดมันการแสดง
มันการแสดงมันจะชัดเจนขนาดนั้น
บ้า
คือเฮ้ยพันมันพูดทำไมอ่ะ พูดมันเกิดเรื่องอะไรพัน
ไม่เห็นจูบกันบ่อยๆอ่ะพี่ดิ
มันเป็นการแสดง
พอแล้วพอแล้วมันล้อกันเกินไปแล้ว
โอ้อย่าเลย
ลูกเต้าได้ยินมันไม่ดี
ก็ลูกเต้าได้ยินก็คือได้ยินอ่ะ
ไปเฮ้ยเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วอ่านแล้ว
ไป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 
อย่า
พูดของอยู่ข้างบน
ละครทันทีนะไอ้เรื่องล้อเนี่ย
ก็ล้อเพราะรักนี่แหละ
มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าล้อหรอก
ก็หยอกกันเล่นไปงั้นแหละ
ไปเรื่อยเปื่อยกันเลย ชอบแม่เอาลิ้นแค่ฟันพ่อ พูดไป ซื้อไปโกนเอาหนวดมีอยู่โอ้โหมีอยู่แค่10 กว่าเส้นเนี่ย ว่าทำไมเนี่ย
หยอก นี่เขาจะรู้กันหมดเลยเนี่ยรู้ไหม รู้ปะ ผมบอกก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ยลืมหมวกลืมหมวกลืมหมวก
เฮ้ยนั่งก่อนดิพันเฮ้ยเท่งมึงลุกไปนั่งก่อนไปร้อน
ว่าโหน่ง
เดี๋ยวผมไปข้างนอกก่อนใช่ไหม
มีอะไรกันวะเนี่ย
พันลืมของลืมหมวก
ลืมหมวกลืมหมวกเอาหมวกไว้
อะไรเดินมาไม่สู้เสียงเลย มัน
ทีเนี้ย
มันไม่น่าเลยอ่ะ
เอาหน้าไว้ที่ไหนกันนะทีเนี้ย
ป้าเลยแหละลุงพัน
จูบูจูบูด้วย
ไม่เห็นกับตาไม่รู้
สรุปไม่ใช่การแสดงแต่ทั้งคู่เบี่ยงเบนทางเพศจริงๆมีลูกเมียไว้เพื่อปกปิดอย่างนี้ไม่
อ่านข่าวแล้วกันนะ
โอ้
โนงมึงเหรอ โอ้ยอ่านข่าวแล้วกันนะ
อ่านเอง
คู่รักคู่ใหม่ของวงการพี่
โอ้ช็อกวงการเลยช็อกกันทั้งประเทศว่างั้นเถอะ
เฮ้ย
นั่นไง
โอ้ยไม่ต้องปิดบังแล้วตัวเอง ไม่ต้องปิดบังแล้วนะ โลกเสรีแล้วโลกเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เดี๋ยว
ขอบใจมากพัน
คุณโทรศัพท์คุณดัง
เหรอ โอ้ยไม่เข้าแล้วบ้านอ่ะ
อ้าว
พี่นกจบกันแค่นี้นะ ก็ดูลูกไปก็ต่างคนต่างอยู่ไงโอเคนะ พ่อไม่หึงนะ โอ้ยแค่นี้นะ
เหรอ อ่านแล้ว ก็เลี้ยงลูกไปสิเลี้ยงลูกไปเงินที่หาได้ไปหมดเลย เอาเงิน
ในโทรศัพท์เลย
โอ้ย โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราสองคนจะไปอดอยากกันเนาะ เนอะ
ต่างคนต่างไม่ทำงานนะ
ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอ
ผิดเรื่องอะไรอ่ะ
ถูกแล้ว
สรุปที่สงสัยเป็นจริง
เป็นจริงหมดเลยอ่ะ
โอ้มันก็เปิดเผยไปแล้วแหละ